ผมยากจนขนาดนี้ คุณแนนคงจะ ไม่ชอบผมแน่ๆเลยอะครับ
คุณชวินนะคะ ถ้าฉันชอบคุณน่ะ ฉันก็ต้องชอบคุณที่คุณเป็นคุณด้วยนิสัยคุณนะคะ ไม่ใช่ด้วยฐานะ
จริงเหรอครับ คุณแนนชอบผมเหมือนกันเหรอครับ
ขอบใจมากนะแม่บ้านแนน เออแม่ยาวันนี้ลมอะไรพัดแม่ยามาถึงนี่แหละฮะ
ก็ลมคิดถึงคุณพี่ทั้งสองนะสิคะ <laughs> คุณพี่ป๋องคะคุณพี่พรมคะดิฉันขอแสดงความยินดีกับลูกชายของคุณพี่ทั้งสองด้วยนะคะที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจส่งอาหารทะเลออกนอกนะคะ <laughs> ดิฉันได้ข่าวมาว่ากำไรตั้ง400กว่าล้านเลยไม่ใช่เหรอคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ลูกชายคุณพี่ทั้งสองยังไม่กลับมาเลยคะ
อ่ะ มาโน่นแล้วไง เห็นมาแต่ไกล อ่ะเออเพิ่งกลับไปลูกเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
ครับ สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ชวิน
คุณชวินกลับมาก็ดีแล้วละจ้ะพอดีว่าที่น้ามาวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาคุยเรื่อง ของลูกๆนะคะ <laughs> อย่างที่เคยคุยกับคุณพี่ทั้งสองไว้ไงคะ
อืม
ว่าดิฉันน่ะมีลูกสาวอยากจะดองกับคุณพี่ทั้งสองนะคะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ลูกสาวดิฉันเนี่ยก็โตพอที่จะออกเรือนได้แล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยว่าอยากจะให้เด็กทั้งสองเนี่ย ได้ดูใจกันนะคะ แต่ว่าถ้าแต่งกันเนี่ยดิฉันไม่คิดค่าสินสอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ เรื่องสินสอดอะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังแต่งงานกันไปอะยังไงทรัพย์สมบัติทั้งหมดอะก็จะกลายมาเป็นของครอบครัวเราอยู่ดีนะคะคุณแม่ค่ะ <laughs> เอ่อ
ค่ะ
ล้อเล่นนะคะ คือปรางหมายถึงว่าปรางเนี่ยเป็นคนที่รักใครอะก็รักจริงนะคะ
ชวิน ว่ายังไงล่ะลูก
จริงๆ ถ้าเรื่องการแต่งงานน่ะผมก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกครับคุณพ่อ
อืม อืม
แต่ว่ามันติดปัญหาอยู่นิดนึง บ้านเราอ่ะอาจจะไม่ได้พร้อมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ คือธุรกิจส่งออกอาหารทะเลของเราอะครับ ตอนเนี้ย ล้มละลายแล้วครับ เรือที่เรามีทั้งหมดอะ ถูกยึด แล้วก็น่านน้ำที่เราออกหาอาหารทะเลอะถูกปิดกั้นทั้งหมด ตอนนี้ครับบริษัทของเราอะอยู่ในภาวะล้มละลายแล้วก็ขาดทุน ปีเนี้ยเราเป็นหนี้เกือบ400 ล้านเลยนะครับ
จริงเหรอลูก
จริงครับ คุณน้าครับน้องปลาง ถ้าทั้งสองคนรู้แล้วว่า ครอบครัวเราเป็นแบบนี้ ยังจะแต่งกับผมไหมครับ
โอ๊ย ใครอยากจะแต่งกับไอ้พวกล้มละลายไม่เอาด้วยหรอก
ใช่ค่ะคุณแม่ปรางเกลียดคนจนๆค่ะ
น้องปลางแล้วเมื่อกี้น้องปลางยังบอกว่าน้องปลางรักแท้ไงครับ
อุ้ยรักทงรักแท้เลยเหรอคะปรางก็อยากหาผัวรวยๆสักคนนั่นแหละค่ะโอ้ยคุณแม่ไปกันเถอะค่ะไปหาผัวรวยๆบ้านอื่นกันดีกว่าค่ะโอ้ย
โอ๊ยไปค่ะ
เสียเวลาค่ะ
สวัสดีนะคะคุณพี่
โอ้ยไม่หวัดดีค่ะแม่ไปเถอะค่ะ
อุ้ยลูกขาไปเลยลูก
โอ้ย เสียเวลามากค่ะโอ้ย
เอา เออ อะไรกันเนี่ย
นี่มันเรื่องจริงเหรอคะ
คุณแม่บ้านครับ ต่อจากนี้ไปอ่ะพวกเราไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนคุณแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเราก็อาจจะไม่มีที่อยู่แล้วด้วย
เรื่องเงินเดือนของดิฉันไม่เป็นไรเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่พวกคุณไม่มีที่อยู่ ไปอยู่บ้านฉันก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะบ้านของหนู หนูก็เป็นคนจนคนนึงอะค่ะ ก็เลยมีบ้านอาศัยอยู่ตามสภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ คุณท่านทั้งสองคนกับคุณชวินอยู่กันได้ไหมคะ
ว่าไงชวิน พอจะอยู่ได้ไหมลูก
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับคุณแม่ตอนนี้เราลำบากอยู่นะครับ
ว่าแต่หนูแนน ทำไมถึงชวนเรามาอยู่ด้วยแล้วลูกแม่มองดูสภาพบ้านแล้ว หนูก็คงจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรอก หนูทำไมมีน้ำใจชวนพวกเรามาอยู่ด้วยแล้วลูก
คุณท่านคะ เราก็คนเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเห็นคนอื่นลำบาก เราก็ต้องช่วยเหลือสิคะ อีกอย่างทั้งคุณท่านแล้วก็คุณชวินก็มีบุญคุณกับหนูมากเลยนะคะ ท่านทั้งสองกับคุณชวินให้ทั้งงานหนู ให้ทั้งข้าวหนู ให้ทั้งเงินหนู ครั้งนี้ทุกคนลำบาก หนูขอตอบแทนบุญคุณของทุกคนนะคะ
เออพวกเราต้อง ขอขอบใจหนูแนนมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกพวกเราว่าคุณท่านแล้วล่ะ พวกเราต่างหากเนี่ยที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากหนู
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เอางี้นะคะ ทุกคนทำตัวตามสบายนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ ส่วนถ้าอยากจะนอนกันก็เสื่ออยู่ด้านหลังนี้ค่ะ เอามานอนได้เลยนะคะ ป่านนี้ทุกคนคงหิวกันแย่แล้ว งั้นเดี๋ยวหนูจะออกไปตลาด แล้วก็ไปซื้อไข่มาเจียวให้ทุกคนกินกันนะคะ
โอ้ยร้อน อุ๊ยตายแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ ดูสิคะ นั่นมันนางแม่บ้านคุณชวิน อดีตนักธุรกิจไฮโซตกอับนี่นา
นั่นนะสิคะคุณลูก อุ้ยดูสิคะ ซื้อไข่มากินด้วยอุ้ยสงสัยจะตกอับมากเลยสิ กินไข่อ่ะ นี่แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ขนาดเขาตกอับขนาดนั้นนะแกยังไปเกื้อกูล เอาไปเลี้ยงดูอีก
ใช่ค่ะคุณแม่ งานเขาก็ไม่จ้างแล้ว เงินเดือนก็ไม่ได้แล้วยังจะไปคบค้าสมาคมกับไอ้พวกคนจนๆพวกนั้นอยู่อีก โอ๊ยฉันเลยงงแกจริงๆเลยไม่รู้ว่าแกจะทำไปเพื่ออะไรโง่โง่เนาะ
ฉันไม่ได้โง่นะคะ แต่ที่ฉันทำอ่ะ ฉันก็แค่อยากตอบแทนบุญคุณของพวกเขาเท่านั้นเอง ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว แกคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกละครน้ำเน่าหรือไงฮะ ที่แบบไปช่วยพระเอกตอนที่เขากำลังตกอับ แล้วก็คาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นเศรษฐี แล้วก็มาขอแกแต่งงานอย่างเงี้ยเหรอ โอ๊ยตายแล้วเพ้อฝันมากจ้า หรือว่าคิดจะรวยทางลัดงี้
ขอโทษนะคะ ที่ฉันทำอ่ะเพราะฉันแค่อยากจะช่วยเหลือคน ไม่ใช่นิสัยพวกคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันกับแม่อย่างนี้เหรอฮะ
จัดการมันลูก
ปากดีต้องโดนอย่างนี้ ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เราอย่าไปเกลือกกลั้วกับพวกคนจนเลยค่ะ เนียด
ไปลูก
คุณแนนครับ คุณแนน
คะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นหน้าเศร้า
พอดีว่ามีคนรังแกมานิดหน่อยอะค่ะ
ๆถ้ามีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย คุณแนนบอกได้เลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ ป่านนี้คุณท่านน่าจะหิวกันแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนเจียวไข่เลยนะคะ ได้แล้วค่ะ
โอ
โอ้้ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ
น่าทานมากๆเลยครับ
สมกับที่เป็นแม่บ้านของบ้านคุณชวินเลยไหมคะ
ครับ คุณแนนครับ จริงๆแล้วผมมีเรื่องจะสารภาพ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ที่ผ่านมาครับ ผมไม่ได้อยากจะให้คุณแนนเป็นแค่แม่บ้านนะครับ
คืออะไรอะคะ
คือผมอยากจะให้คุณแนนนะครับ เจียวไข่แบบนี้ ให้ผมทุกๆวันเลย ไม่ได้อยากจะให้เป็นแม่บ้าน แต่อยากจะให้เป็น แม่ของลูกอะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณชวิน นี่คุณชวินหมายความว่ายังไงอะคะ
คุณแนนอย่าเพิ่งโกรธนะครับ ผมสารภาพเลยก็ได้นะครับ ที่คุณแนนมาสมัครเป็นแม่บ้านตั้งแต่ต้นนะครับผมตกหลุมรักคุณแนนมาตั้งแต่วันแรกเลยครับ แต่ผมก็ไม่กล้าบอกคุณแนน จนกระทั่ง วันนี้ครับ ที่บ้านผมเจอปัญหา ผมยากจนขนาดนี้ คุณแนนคงจะ ไม่ชอบผมแน่ๆเลยครับ
คุณชวินนะคะ ถ้าฉันชอบคุณอะ ฉันก็ต้องชอบคุณที่คุณเป็นคุณด้วยนิสัยคุณนะคะ ไม่ใช่ด้วยฐานะ
จริงเหรอครับ คุณแนนชอบผมเหมือนกันเหรอครับ แม้ว่าผมจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
จริงสิคะ หลังจากเนี้ย เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เราจะร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
สู้ๆ
สู้ๆ
เห็นไหมชวินแม่บอกแล้วไง ว่าหนูแนนเป็นคนดีจริงๆไม่ได้ชอบคนที่ฐานะ ตามแผนเราเลย
แผนอะไรคะ
ก็แผนแกล้งจนของพวกเราไง ก็ชวินน่ะเขาแอบชอบหนูและเขาไม่กล้าบอก เขาก็เลยมาปรึกษาพ่อกับแม่ ว่าจะทำยังไงดีพ่อเขาก็เลยวางแผน ให้พวกเราน่ะแกล้งจนแล้วจะดูว่าหนู จะยังรักเขาอยู่ไหมถ้าเขาไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ และตอนเนี้ย แม่ก็รู้แล้วนะว่าหนูนะรักลูกชายแม่ด้วยใจจริง
ยังไงพ่อก็ฝากหนูไปพิจารณาเจ้าชวินมาด้วยนะ ถ้าโอเค เดือนหน้าพ่อก็จะจัดขบวนขันหมากไปขอหนูอย่างเป็นทางการเลย
คุณแม่คะ กิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณแม่ ดูข่าวนี้สิคะ
ข่าวด่วนข่าวใหญ่ค่ะท่านผู้ชม คุณสวินนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเฮ็ดเซอร์ไพรส์แกล้งโจรขอสาวแต่งงานค่ะ หูบอว่าค่าสินสอดเท่าใด100 ล้านค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศกันด้วยจ้ะ ไปเลย
ครอบครัวสุขสันต์ คุณแม่คะหนูไม่ยอมนะคะครอบครัวคุณจวิน มันกำลังขอมันอีแม่บ้านคนนั้นแล้วจะให้สินสอดตั้ง100 ล้านคุณแม่
แล้วจะเอาไงดีนะคะคุณลูก
หนูไม่ยอมค่ะคุณแม่ค่ะเราต้องไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า รอแม่ด้วยสิคะคุณลูกค่ะ ตายแล้ว
แม่ขอบคุณสื่อมวลชนเลยนะ ที่มาเป็นสักขีพยานให้ลูกแม่ นี่ค่ะ เงิน1 ล้านบาท พร้อมด้วยทองอีก100 บาท มูลค่ารวมทั้งหมด100 ล้านบาท พร้อมด้วยแหวนเพชรอีก1 วง พ่อ เอาแหวนให้ชวินด้วยลูกจะได้สวมให้น้อง
สวมแหวนให้หนูแนนนะ
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อุ้ย
อีแม่บ้านนี่แกคือจะแย่งผัวฉันเหรอฮะ แกฟังไว้นะคุณชวินคือผู้ชายของฉัน
อะไรนะคะผู้ชายของคุณ ครั้งก่อนคุณยังบอกเลยไม่ใช่เหรอคะ ว่าคุณไม่เอาเขาเพราะเขาจนน่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะจะทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมเหรอ
ก็เพราะว่า หนูท้องค่ะ
หนูท้อง
ค่ะท้องกับคุณชวิน
ไม่จริงนะครับคุณแม่คุณครับ จะเป็นไปได้ยังไง คุณจะท้องกับผมได้ยังไง ผมไม่นิยมสมสู่กับคนอย่างคุณนะครับ
โอ๊ยนี่ คุณจะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้งั้นฉันจะแฉแกให้ทั้งโลกได้รับรู้เลยเนี่ยผ่านหน้ากล้องเลยมาค่ะคุณนักข่าวถ่ายเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้ทำดิฉันท้องแล้วไม่รับผิดชอบค่ะแฉถ่ายเลยค่ะหันไปถ่ายเลยค่ะ
ทุกคนครับ อย่าไปเชื่อเขานะครับ ผม ไม่ได้เคยมีอะไรกับเขาและเขาจะท้องได้ไงครับในเมื่อผมเป็นหมัน
เป็นหมันจริงเหรอคะ
จริงสิ
เฮียลูก
อายแล้วค่ะคุณแม่โปะแตะไปดีกว่าค่ะ
ไปถึงลูก
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายว้าย
พี่ชวินคะ ที่พี่ชวินพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
เรื่องที่ผมเป็นหมันน่ะเหรอครับ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้เป็นหมันครับ ผมแข็งแรงมากที่ผมพูดไปแบบนั้นน่ะ ผมต้องการที่จะสั่งสอนไอ้คนอย่างพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าผมเป็นหมันหรือเปล่า ไปทำลูกกัน
พี่ชวิน
แต่งงานกันนะ คุณพ่อคุณแม่ครับขออนุญาตไปทำลูกก่อนนะครับ
เร็วๆนะลูก แม่ก็อยากอุ้มหลาน
ไอ้นักข่าวจะตามมาทำไม
จะได้เป็นย่าเป็นปู่กันแล้วนะ <laughs>